ใดๆคือน้ำนี่แบบใสมากนี่ถ้าปลา ว่ายมานี่นะจะกระโดดลงไปเลยเนี่ย แต่ว่าไม่ว่ายมาเราก็เลยจะไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดดีกว่า นี่ นี่นะคะ ดอกนี้นี่เดี๋ยวให้ดูดอกนี้ก่อนนี่ที่เราเก็บไปเมื่อกี้นี่แล้วก็ นี่ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัด ตัดขาเห็ดไปแต่ว่าดอกอะคงยังไม่ได้ตัดเพราะว่า ไอเห็ดตัวเนี้ยมันจะดำ ทุกคนเออมันจะดำเนาะเดี๋ยวไปเอาอีกดอกหนึ่งแล้วก็มาตัดกัน นี่ดอกข้างล่างอะ ยุงเอายุงเข้ามา เดี๋ยวนะ ยุงโอ้ย อืมแล้วก็นี่ค่ะอุ้ยกบอุ้ยตกใจหมดเลยเอ้ยเขียดเออ นี่ค่ะอันนี้ได้เนี่ยนะ อ่ะเดี๋ยวตัดกันตัดขา เนี่ยเนาะบีก็จะตัดตรงนี้อุ้ยอุ้ยตัดตรงนี้แหละให้มันแบบ ปีหน้ามันก็ออกตรงนี้อีกเนาะดู โอ้โหดูลูกเล็ก โอ้ยยุงกัดคอ อันนี้คือเห็ดเลมันตัดติ อันนี้ละกล้อง เลมันตัดติ นี่ค่ะอืม เห็นไหมตัดปุ๊บนี่เปลี่ยนสีเลยทุกคนนี่เห็นไหม สีเปลี่ยนเลยดูค่ะ เปลี่ยน มันโดนอากาศนิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้สีเปลี่ยนนะถ้าอยากจะกินแบบสวยๆงามๆอ่ะต้อง เอาแบบดิมีดินไปด้วยยังไม่ต้องตัดแล้วก็เอาไป อ่า ทิ้งในน้ำร้อนแล้วก็มันก็จะเป็นสีแบบสีขาวสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เทที่น้ำร้อนเลย นี่แล้วก็ดอกนี้ แต่คืออยากจะตัดให้ทุกคนดูไง นี่นะฮะ แต่จริงๆอันนี้ไม่ต้องตัดเยอะเลยเนาะแค่ปัดๆนี่ถ้าเก็บเห็ดช่วงหน้า เนี่ยฝนตกอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรแบบนี้ติดนะน่ารำคาญน่ารำคาญเอาจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวดอกเนี้ยจะผ่าให้ดูว่ามันเป็นยังไงเนี่ยนะคะอันนี้คือเลมันตัตติขาเขาก็จะเป็นลายอย่างเงี้ยบางคนก็จะเรียกเห็ดขาลาย ก็ได้เนาะแล้วก็ตรงฟองน้ำตรงนี้นะคะจะเป็นนุ่มๆเนี่ยเนาะ โดนน้ำก็จะไปลื่นๆหน่อยตรงนี้ ก็เดี๋ยวมาตัดครึ่งกันดู นี่ โอ้โหวิตามิน เอ้ยโปรตีนข้างในดู โปรตีนตรงขาดูสิจ๊ะ มีไหมล่ะหรือว่าออกไปแล้ว เพราะบางทีบีก็ต้องส่องดีๆถ้ามันออกไปแล้วก็แล้วก็กินได้ไง เออก็คือหนอนเข้ามาชิมว่างั้นเถอะ หนอนยังอยากชิมอ่ะ นี่ อันนี้ไม่ได้ อืม ฝั่งนี้ก็นิดนึงอะ เอาโอ้โห ดู ทุกคน ถ้าเราเก็บให้เพื่อนมันก็ไม่ได้ มันได้แค่เนี้ย อืม แล้วก็ดอกนี้ เออ อันนี้ก็ตัดโอ้ย ถ้าสมมติว่าไม่นี่ก็ เอาโอเค อันนี้ได้เนี่ยค่ะ เห็นไหมโอเคเลยปะ ฝรั่งถึงเวลาเก็บเครื่องปั๊มน้ำ ฝรั่ง ฝรั่ง
Niin.
<laughs>
Niinpä niin.
เดี๋ยวเราจะมาดูนี่สิ ไอ้อันนี้สวย เดี๋ยวต้องดูที่ดอก โอ้โห ดูขาวจั๊วทุกคนดู นี่มันต้องอย่างนี้อ่อนๆนี่เห็นไหม เนี่ยจ้ะ อ่ะไปเดี๋ยวไปเก็บกลุ่มนู้น เรามาเอาดอกนี้ อันนี้คือเล็กมาก แต่ว่าก็จะเอา ครั้งที่แล้วอันนี้มันโดนกลิ่นบีดู มันเน่าไปเลย อันนี้มันอยู่ใกล้จัด อุ้ย หัวหลุด ได้แต่หัว ได้แต่หมวก เดี๋ยวเราออกไปตรงนี้ก่อน ยุงเยอะอะ อ่ะ เดี๋ยวมาตัด นี่นะฮะ เดี๋ยวพาไป โอ้ ขาวจั๊วะ ดูจ้ะ ข้างในมีโปรตีนนิดนึง ไม่เป็นไรเพื่อนกินได้ แล้วก็นี่มา เดี๋ยวเราจะมาเก็บเห็ดเนยนะคะ ดูมันไม่น่ากินเลยเนาะเห็ดเนยทุกคน เดี๋ยวบีจะแกะให้ดูนะ เดี๋ยว เราเก็บมารวมๆกันนี่ คือมันฝนตกไงทุกคน แล้วมันก็เป็นเมือกอะเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบแห้งๆก็จะไม่เป็นเมือก นี่ โอ้ย คือแบบ อันนี้คือโวยตัตตินะคะ ในภาษาฟินเนาะ โวยตัตติ โอ้ย ไอแบบเนี้ย คือแบบ โอน พี่ติ๊กบอกตะโกนมา น้ำมันตื้นมากเลยเนาะ โอ้ยดู อืม ติ๊กบอกไม่เคยเห็นน้ำตื้นขนาดนี้มาก่อน เออ นี่ทุกคน โอ้ย ดูอย่างเงี้ยไม่น่ากิน แต่ว่ามันต้องเอาที่แบบเมือกเมือกออกก่อนนะเนี่ย เมือกจริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปตัดกัน ดูกำลังขึ้นเยอะเลย อุ้ย เอาไปผัดนี่อร่อยมาก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ได้ ดูสิ อืม เนี่ย ดีนะที่มีถุงมือมา ไม่งั้นแบบ ดื๋ยมาก เอาจริง ดื๋ยมาก นี่ค่ะ นี่นะ แค่กลุ่มนี้เนี่ย ดู ถ้ามันขึ้นจริงๆอะตามป่าอะไรเงี้ย มันจะชอบขึ้นเป็นกลุ่มนะ อันเนี้ย อืม โบยตัดดิมันจะขึ้นเป็นกลุ่ม นี่ค่ะ นี่ เออ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่แถวนี้เนี่ย เดี๋ยว อ้าวหาย เออ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ไปนั่งตัดกันค่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้คือโวยตัตติ โวยตัตตินะคะ หรือว่าเห็ดเนยนั่นเอง นี่เนาะ เราก็จะตัดออกมาดูขาวจั๊ว แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆนี่นะคะ ลอกออกมา นี่ลอกมา ลอกมา แต่ถ้าเรามีกระดาษแบบกระดาษทิชชู่เงี้ยทุกคนเออ จับอะมันจะแบบเป๊ะมาก แต่บีไม่มีตอนนี้เนาะ เดี๋ยวจะลอกให้ดูเฉยๆ เนี่ยถ้าลอกมาได้เป็นแผ่นแบบนี้มันก็จะแบบ คือถ้าเป็นดอกใหญ่กว่านี้มันก็จะลอกคือได้ คือแบบแค่ยกครั้งเดียวมันก็ลอกได้หมดเลยอะแต่ว่าอันนี้คือแบบโอ้ยเมือก <laughs> เมือก แต่พอลอกมาแล้วก็อุ้ยน่ากินอะไรอย่างงี้ เออ โวยตัดตินะคะ อันนี้คือเห็ดสามดาวของทางฟินแลนด์เขาเนาะ แต่คือเนื่องด้วยว่ามันเยอะจัดคนก็เลย คนฟินก็ก็รู้นะคะว่าเออมันอร่อยไง แต่คือเขาก็ไม่ค่อยนิยมกินกันเนาะ นี่นะคะที่ฟินแลนด์เนาะเขาจะแบ่งประเภทเห็ดนะคะ หมายถึงว่าความอร่อยเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งดาวสองดาวสามดาวสามดาวก็คืออร่อยสุด อย่างประเทศอื่นอาจจะแบบหนึ่งถึงห้าดาวอะไรเงี้ยเออ แต่นี้ก็คือสามดาวก็อร่อยสุดแล้วนี่นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมาพาดูตรงกลาง เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งที่พวกหนอนพวกแมลงเนี่ยก็จะชอบกินกันแมลงเล็กๆนะคือไม่ไม่หนอนไม่หนอนไม่หนอน แต่คือแบบแมลงชอบเข้าไปกินเนี่ยค่ะ แบบเนี้ย คือแบบกรุบเป็นเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเนยอีกอีกชนิดหนึ่งที่แบบอร่อยมากๆเลยเนาะประมาณนี้ โอ้นี่นะฮะอืมไอ้ที่เหลือคือมันจับแล้วมันจับไม่อยู่ไงทุกคนดูมันลื่นน่ะ เราก็ต้องไปหากระดาษทิชชู่เนาะหากระดาษทิชชู่หรือไม่ก็ไม่ต้องลอกออกแค่ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำเนาะเออเบียร์ตัดแค่นี้ก็พอแล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเพราะว่ามันลื่นมากเลยทุกคนลื่นแบบ อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยลื่นสุดๆ นี่ตัดแค่นี้มันออกลื่นแล้วก็เมือกนี่คือแบบที่สุดของความที่สุด นี่ลื่นอุ๊ปส์นี่ค่ะ แบบนี้กำลังพอดีเลยกรุบๆนี่นะฮะนี่ อย่างที่บีนำเสนอแล้วก็บอกไปตลอดตลอดเนาะถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศนะเห็นบีเก็บงี้ก็อยากจะกินตามอยากจะเก็บตามอย่างนี้ก็ให้ศึกษาให้ดีๆนะคะเนาะเพราะว่าถ้ากินผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนนะ <laughs> กินผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะจะไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะ ถ้ากินผิด <laughs> นี่นะอืมแต่ก็บีก็พยายามจะบอกตลอดแล้วว่าเออเห็ดอันนี้มันกินได้นะเห็ดอันนี้กินไม่ได้นะแล้วก็ต้องต้มก่อนนะอะไรอย่างนี้นะคะนี่อืมวันนี้บีไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าบีว่าเดี๋ยวตัดเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตรงนู้นตรงที่บีเก็บอ่าเห็ดเห็ดหัวไม้ขีดอ่ะทุกคนเออนั่นแหละว่ามันออกหรือยังเนาะเดี๋ยวรีบตัดก่อนแล้วกันเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวไปกันค่ะ เริ่มหนาวจ้าเริ่มหนาวสิบเอ็ดองศาตอนแรกว่าชิวๆเออ เดินไปเดินมาหนาวจ้าเมื่อกี้พี่ติ๊กตะโกนมาว่าเธอเห็นกั้นตะเรนเลยหรือยังก็เห็นเห็ดอ่ำ เห็นเห็ดเหลืองหรือยังเห็นเห็ดมันปูหรือยังนะพี่บอกเนี่ยกำลังจะเดินไปดู เดี๋ยวจะไปดูพร้อมกับทุกคนนี่แหละ มันมีไหมล่ะ เห็ดอะ นี่ ที่เก่านั่นไงกำลังออก โอ้นี่ไงอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูกันค่ะ นี่ไงจ้าลูกพี่เห็ดเหลืองอะ เนี่ยเห็ดเหลืองอะเออถอดถุงมือทิ้งแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ เห็ดมันปูนี่ นี่เห็ดมันปูหรือว่ากันตะเรนเลย นะคะ หรือว่าเห็ดอะไรล่ะ เออนั่นแหละเห็ดเหลืองเห็ดมันปูนี่นะ นี่ เดี๋ยว ตรงเนี้ยเดี๋ยวนะ ว่าอาทิตย์ที่แล้วยังเห็นอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยว นี่ไง นี่ มันคงโตได้แค่นี้แหละนี่นี่นะ เออ เดี๋ยวไปดูที่ที่มันเยอะๆโอ้โหตอนนั้นน่ะตรงเนี้ยคือเยอะมากเยอะแบบสุดๆเลยก็อย่างว่าเนาะปีนี้มันแห้งไงทุกคน ต้องรอปีหน้าเอานี่ไงนี่ไง เกือบเลย เอาน้ำมูกก็มา อันนี้คือแห้งแต่ว่าก็ได้นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวโอ้นี่ โอเคเลย เดี๋ยวเอาเฉพาะอันนี้เอาดอกรากทิ้งไว้ที่เนี่ยแหละ นี่จ้ะ ไป อ้าวอะไรละเนี่ยเห็ดน้ำหมากดอกแรก ให้พี่ปาแกงรวมดีไหมเนี่ยเห็ดน้ำหมากนี่ เห็ดน้ำหมากดอกแรกเหลืองใช่เอ้ยแดงใช่เหลืองใช่ โอ้ ตอนนี้ตาก็จะมองเป็นเห็ดเหลืองหมดแล้วจ้านู่นไงเหลืองๆอ่ะใช่หมดเลย โอ้โหทุกคนดูนี่นี่นี่ อันนี้กำลังขึ้นนะเนี่ยดูแล้วก็อันนี้โดนอะไรกินก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะเอาอันนี้อุ๊ปส์นี่โอ้โหดอกโอเคอยู่นะ นี่นะฮะ อันนี้ใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เหมือนอะไรมาคุยอะทุกคนดูเห็นไหม เหมือนสัตว์ป่ามาคุยอะแล้วก็นี่ค่ะจีดีดีดิงนี่ สวยงามนู่นแล้วข้างหน้าเนี่ย นี่ ยุงยุง นี่ อ่ะตัด อ่ะได้แล้วก็ต้องรีบตัด นี่ อ่ะ โอ้ยดิน ฝนตก แต่คือแบบทุกคนอากาศมันเย็นนะบีก็ไม่รู้ว่าเห็ดผึ้งหวานจะออกหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะ ที่อื่นเขาออกไปหมดแล้ว ใจอยากจะ นั่งเครื่องไปสวีเดนจริงๆเลย <laughs> สวีเดนปีนี้แบบบูมมาก ใครเก็บเห็ด เก็บเห็ดอ่ะ ผึ้งหวาน นี่ ป่ะต่ออืมสวยงาม โอ้ย มันก็แห้งก็อะไรเนาะอันนี้ก็ดอกเล็กโอ้แต่ว่าก็ต้องเอาเพราะว่ามันจะถ้าเราไม่เอาก็ไปแล้วนี่ เนี่ย เดี๋ยว ดอกเล็กไหมล่ะโอ้โห นี่มาถึงกลุ่มนี้กลุ่มที่มันเยอะที่สุด นี่ โอ้เป็นโพรงเลย นี่ เดี๋ยวแล้วก็ เห็นแบบเอาใบไม้ก็เหลืองเห็ดก็เหลืองโอ้ยเดี๋ยว นี่ไงข้างหน้าข้างหน้า เอาซ้ายมือก็มีเดี๋ยวนู่นกำลังออกเนี่ยกำลังออก รอบ้านเราไม่มีคนมาเก็บนี่นะคะแล้วก็ข้างหน้านี่ อันนี้เล็กก็รอ นู่นโอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ยทุกคนมันเหมือนมีอะไรมาเขี่ยเลยดูดิดูค่ะ เนี่ยมันมีตัวอะไรสักอย่างมาเขี่ยเห็นไหม เห็ดอะไปเลยอ้าว เดี๋ยวเอาดอกนี้ เออ สัตว์ป่าอะไรมั้งเนี่ย หมาป่าหรือเปล่า มาเขี่ยหรือว่ากระรอก นี่ โอ้โหดู เนี่ย เหลืองสวย นี่ โอ้โหนู่นอุ้ยเพียบ เอาเดี๋ยวไปเก็บ อุ้ยข้างหน้าอีกนู่น อ้าวบีมองไม่ค่อยชัดเลยใบไม้มันเหลืองไง ทุกคนไอ้แบบนี้ก็ไม่ได้เอาเนาะ นั่นแหละอ้าวนี่ไงโอ้โหขึ้นลา <laughs> ดู ขึ้นลาขึ้นลา นี่อ่ะตัดขาดีกว่า ตัดให้มันเสร็จเลยทีเดียว นี่ โอ้ยตัดกับมอสสวยมากมอสสีเขียว อันนี้เห็ดเหลือง อ๋อมีคนถามบีมาบอกว่าจะถามซื้อมีดจะขอให้ส่งมีดกลับเมืองไทยคือไอ้รุ่นเนี้ยทุกคนที่มันเป็นพู่แบบเนี้ยมันไม่มีแล้วนะคะมันเป็นแบบแบนๆนะแล้วก็เป็นพลาสติกอะเออบีก็ไม่เข้าใจทำไมเขาแบบไม่ผลิตแล้วแบบเนี้ยอืมบีบีมีอะสองอันที่แบบว่าของตัวเองน่ะที่ซื้อสมัยก่อนนะเมื่อสมัยก่อนนู่นนะมันจะเป็นแบบเนี้ยทั้งหมดเลยเออก็ไม่เข้าใจเนาะ เดี๋ยวนี้อะไรก็เปลี่ยนไป แล้วแบบนั้นก็ถูกแบบนี้ก็จะแพงกว่าหน่อยแต่คือแพงกว่ากันไม่เยอะอะทุกคนเออ แต่ว่ามันไม่มีแล้วอ่ะมันเป็นแบบพลาสติกอ่ะอืม เดี๋ยวบีจะขึ้นรูปให้แล้วกันเนาะถ้าสมมติว่าใครจะ อยากได้อะไรเงี้ยก็ ค่อยทักบีไปที่ไลน์แล้วกันเนาะไลน์ที่บีขายของเออ ก็ทักไปอันนั้น ไม่แพงอ่ะ อันนึงอ่ะเดี๋ยวนะ ขอไปดูราคากันเดี๋ยวจะขึ้นราคาให้แต่เท่าที่บี เห็นผ่านไปแบบก็คือไม่แพง ไม่แพงจริงๆ นี่ไปไปต่อนะ นี่ เออนี่ไงข้างหน้าอู้เหลือง ทุกคนเดี๋ยว นี่ โอ้โห เนี่ย อันนี้ขึ้นลา เอานี้ได้ ถูกเพราะว่าซื้อไปก็ใช้ได้นานนะแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ใช่แบบนี้แต่ถ้าใครอยากจะลองนะก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้แต่ถ้าใครแบบเออ รอแบบนี้อะไรเงี้ยแต่บีก็ยังหาให้เหมือนเดิมแต่คือมันก็ยังไม่มีมาไงทุกคนไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะข้าม ไปดูฝั่งนู้นนะคะฝั่งที่มันมีเห็ด เห็ดหัวไม่ขีดเยอะๆอ่ะโอ้โหเมื่อก่อนเนาะแค่เดินมาตรงเนี้ยก็แบบโอ้โหแทบไม่ได้เข้าไปข้างในละ เออ มีหรือเปล่า โผล่มาสักอันก็ยังจะดี โอ้โหเงียบเชีย นี่ขวาก็ไม่มี โอ้ย เออไม่มีจริงๆเนี่ยทุกคนจำได้ไหมตรงเนี้ย แทบจะเดินไม่ได้เลยเนาะแล้วก็โอ้โหขามันเนี่ยเท่าแขนเนี่ยคือใหญ่มาก แต่ว่า โอ้ย เงียบสนิทเลยจ้ะดู เนื่องด้วยว่าหนาวไงไอ้พวกต้นเนี้ยล้มไปหมดแล้วเนี่ยเนี่ยล้มไปหมดแล้ว เออมันหนาวไง ไปค่ะหา ทุกคนเดินมาเจอกลุ่มนี้นะคะไม่เรียกกลุ่มอะดอกสอง ดอกสองดอกนะคะนี่ โอ้โหนู่นข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือเก็บตามองเดี๋ยวนะ โอ้ยไม่เรียกว่าดอกอะครึ่งดอกไหม ดูนู่นข้างหน้านู่น นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้า โอ้แต่คือแบบ ดอกน่าสงสารมากดู โอ้ย ขอเก็บแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ไหมแบบ แบบที่เราเก็บกันน่ะ <laughs> แต่ว่า นี่ นี่จ้ะ แล้วก็นี่ <laughs> แค่นี้ เดี๋ยว นี่นี่นี่ อ้าว หลอกดาว อ๋อ นู่นไง <laughs> เดี๋ยว นึกว่าใบไม้ นี่ เดี๋ยว นี่จะ อุ้ย กลุ่มนี้โอเค นี่สวย นะ สวยงาม อุ้ย เดี๋ยว นี่จะ โอ้ โอ้ย กล้องชัดมาก อุ้ย นี่จ้า เฮ้ อาตัด โอเคอยู่นะตรงเนี้ย อีตัดเลย อุ้ย ตอนนี้น้ำมูกก็ได้ไหล คือมัน มันเปียกอะเนาะ ตอนนี้ก็ฝนแบบ มันไม่เชิงฝนนะตอนนี้ แต่คือแบบ ฝนมันตกหนักใช่ไหม แล้วก็มัน น้ำมันติดค้างแบบตามใบไม้ทุกคน นี่ เอาลืมว่าจะเอาไปตัดที่บ้านพักร้อน จะได้ทิ้งรากที่บ้านพักร้อน แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ตรงข้าม มันก็ค่อยมาเก็บ นี่ จ้ะ โอ้ย สีเสี้ยวดอก <laughs> ไม่กล้าเรียกเต็มดอก สีเสี้ยวดอกดี ที่ออกเยอะหน่อยนะนะ โอเค นี่จ้ะ ไปทุกคนนี่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ นี่ โอ้โห สวยงาม โอ้ แต่เนี้ย มันขึ้นตรงเนิน มันก็เลยจะขาสั้นเป็นพิเศษ เพราะว่ามันไม่มีมอสไงทุกคน แต่ว่าความเหลืองนี่ ยกให้ อุ้ยนี่ไง ดู เกือบรอด นี่บางคนมองอันตรงนู้นไง ตรงนี้ไง ใบไม้จ้ะ เห็ดด้วยใบไม้ด้วย นี่ นี่จ้ะ อุ้ย สิ ทุกคน โอ้โห ดูข้างล่างเพียบ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เห็ดไอตัวเนี้ย นู่นออก คืออีกนานน่ะ มันทนหนาวได้ดี นะคะ ช่วงที่เห็ดดำออกอ่ะ อันเนี้ยก็ยังจะมีในป่า เห็ดดำก็คือเห็ดซุปปิโลบาเวโร เนาะ ไม่ใช่เห็ด เห็ดแตรดำนะ หมายถึงเห็ดดำ นี่ค่ะ นี่จะบอกว่าโอ้โหดอกเบ้อเร่อเลย ทุกคนดอกแรกที่แบบใหญ่ขนาดนี้ขอเช็ดมือก่อน นี่จ้าโอ้โหสวยงาม สวยมากดูค่ะ ดูว้า มันต้องขาแบบนี้แหละกินได้ทั้งหมู่บ้านวินี่ไงเกือบรอดนี่ทุกคน เดี๋ยวเห็นแค่เสี้ยว นี่ อ๋อนี่ไงเพื่อนนี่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  เอาไปด้วยนี่ อ่ะสามตรงนี้ โอเค โอ้ ดูเปรียบเทียบกับขาเพื่อนสิ เออ มีหรือเปล่าฝั่งนู้นอะไม่มีจ้ะ โอเคอะเดี๋ยวตัดขา ตัดขาละ ไอ้ที่มันขึ้นลาเนี่ยเพียบเลย อ่ะนี่ตัดดอกใหญ่ นี่ โอ้สวยงาม ผ่าครึ่งเลย อยากดูข้างใน อุ้ยขาวจั๊ว อ่ะ นี่ นี่ โอ้ยอันนี้คือแบบ อันนี้ต้องไปล้างดีๆแล้วก็ ผัดใส่กันเนยทุกคน หอมใหญ่แต่กินหอมใหญ่ไม่ได้ แต่ดูเดี๋ยวดูก่อน ว่านี้พี่ติ๊กจะ ผัดกินเองหรือว่าจะให้พี่ปาทั้งหมดเลย อืมกลายเป็นเห็ดรวมอะ แกงก็ถ้าจะอร่อย นี่นะจ๊ะ นี่ ขาสั้นมากเลย ขาสั้นๆเดี๋ยว เอาเมื่อกี้ฝนตกนะเนี่ยตอนที่เดินออกมาจากป่าเมื่อกี้ป่าตรงข้ามอะ หยุดแล้วตอนนี้โอเค เนี่ยเดี๋ยวทิ้งลงน้ำนะก็ ลอยขึ้นมาหมดแหละฝุ่นเฟินน่ะ ก็ทำความสะอาดง่าย นี่ดอกสุดท้ายนี่จ้ะ คงไม่มีมันก็คงมีแถวใต้มอสอะเออแต่ว่าบีมองไม่เห็นไง นี่ ก็ดูสีใบไม้สิจ๊ะ ไปไป เดี๋ยวจะดูไอ้นี่สิมีเห็ดหนังไก่ออกมายัง เห็ดหนังไก่อะตรงเนินตรงเนี้ยมันจะเต็มเลยจำได้ไหมทุกคน เนี่ย หลายคนบอกดูก็ทุกปีนะแต่จำไม่ได้หรอกว่าออกตรงไหนบ้างจริงก็จริงค่ะ บีก็เก็บไปเรื่อย อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้สิมันจะมีตรงนี้ด้วยที่เป็น เห็ดเหลืองเดี๋ยว มันก็เหลืองเหลืองไปหมดเลยนะคงไม่มีหรอก โอ้เดี๋ยวหาเจอสายให้ดูนะคะ ขอเดินก่อน <laughs> ตาลายอ่าทุกคนโอ้โหขาวมากเลย ถ้างั้นในคลิปนี้บี ไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบีต้องไปซาวน่าแล้วตอนนี้คือหนาวมากโอ้โหกล้องมันขาวอย่างนี้ขาวจริงขออภัยด้วยนะคะ ก็ได้ประมาณนี้แหละนี่เอาไหนล่ะ นี่อ่ะแทบมองไม่เห็น ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเห็ดผึ้งหวานจะออกหรือเปล่าเราจะได้เก็บกันหรือเปล่าปีนี้ อย่าลืมกด กระดิ่งรอเลยนะคะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โหกล้องสุด มันเกินจริงเนาะ เกินจริงไปเยอะเลยโอ้ย ว้าว สวยมากลุงกินน้ำทุกคนดูค่ะ อ้าวอีกฝั่งหนึ่งจึงอ้าวไม่มีมีฝั่งเดียว แล้วก็ เป็นสองเส้นน่ะเออโอ้ยสวย สวยมาก โอ้โห